สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟ้าจาก KAP Network ค่ะ คลิปนี้จะมาเปิดกล่องอุปกรณ์สินค้า Access Point U6 Extender Extender เป็น Wi-Fi Ubiquiti Series 6 Minimal ไร้สายรองรับอนาคต เพิ่มมูลค่าและลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา เป็นอุปกรณ์ขยายสัญญาณไร้สาย Wi-Fi 6 ทำให้ครอบคลุมพื้นที่ยิ่งขึ้น โดยใช้งานโดยการเสียบปลั๊กไฟแบบ US 3 ขา ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน UniFi Network U6 Extender จุดเด่นคือ ไร้สายใช้งานแบบ All in One เป็น Wi-Fi 6 รองรับ 2.4 และ 5 GHz เสียบกับปลั๊กไฟ การเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 แบบ Dual Band ขยายความครอบคลุมไร้สายได้ทั่วบ้าน หรือสำนักงานขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดายใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ AP เวอร์ชัน6.0.11 ขึ้นไป รองรับ UniFi Network Application เวอร์ชัน6.5.55 ขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของ Access Point U6 Extender ได้แล้ววันนี้ที่ KAP Network ทั้งหมดนี้ตั้งค่าด้วยเว็บแอปพลิเคชัน UniFi Network หรือผ่านแอปมือถือ สะดวกสบายง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว บริการหลังการขาย สินค้าหมดประกัน หรือซื้อไปนานแค่ไหนก็ใช้บริการได้ฟรี ที่นี่ที่เดียว KAP Network KAP Network มากกว่าการขายสินค้า มีทีมงาน support ไว ไม่ต้องรอ สามารถโทร แชท รีโมทได้ทันที ใช้งานไม่เป็น ตั้งค่าไม่ได้ ติดปัญหา มีทีมช่างคอยดูแล support ออนไลน์ ผ่านคอมฟรี หากลูกค้าต้องการตั้งค่าด้วยตัวเอง ทางบริษัทมีคู่มือให้ลูกค้า และยังมีแผนกฝ่ายเคลมสินค้า การันตี เคลมซ่อมไม่เกิน 7 วัน จัดส่งสินค้ากลับแบบไม่มีค่าขนส่ง ฟรี แนะนำ ปรึกษา จำหน่าย รับประกัน เคลมซ่อม ต้องที่นี่ KAP Network ข้อกำหนดและเงื่อนไขบริการต้องเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและบริการโดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้ใช้ทราบล่วงหน้า